ชายสามคนบุกเข้าไปที่มารินฟอร์ดฐานทัพเรือ ชายหนึ่งคนมีผ้าพันแผลเต็มตัว เขาเข้าไปเคารพณจุดที่พี่เขาเสียชีวิต สวัสดีครับผม วันนี้ ITOY STUDIO ภูมิใจเสนอ Monkey D. Luffy สามวันสองปีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเป็นนะครับโมเดลนะครับ Luffy หมวกหมวกฟางนะครับผมอันนี้เป็นงานมือสอง styling นะครับผมซึ่งนะครับผมอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่นะครับเป็น Luffy ที่เขากลับมาที่มารินฟอร์ดนะครับผมก็คือหลังจากที่สงครามมารินฟอร์ดนะครับผม Ace เสียชีวิตลงนะครับผม Luffy ก็เลยมาที่สงครามมารินฟอร์ดเพื่อมาเคารพณสถานที่ที่พี่ชายเขาเสียชีวิตนะครับผมและนะครับผมก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เป็นภาพนี้ขึ้นมานะครับผมเขาก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมากับเลลี่นะครับผมแล้วก็จินเบย์นะครับผมมาที่มารินฟอร์ดตอนนั้นพวกทหารเรือที่เป็นผู้มีฝีมือไม่อยู่พอดีนะครับผมก็เลยแบบเหลือแต่ทหารเรือที่แบบเหมือนกับคุมมารินฟอร์ดอยู่เฉยๆนะครับผมก็เลยแบบไม่มีใครที่สามารถที่จะแบบขัดขวาง Luffy ได้นะครับที่จะเข้าไปในบริเวณนั้นนะครับผม Luffy ก็เลยนะครับถอดหมวกฟางแล้วก็เหมือนกับยืนไว้อาลัยนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นว่าเขาก็เคาะระฆังด้วยนะครับผมนะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับผมสำหรับ Luffy ตัวนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่านี้เนี่ยเป็นงานมือสองนะครับผมตัวฐานเนี่ยนะครับผมกับตัวโมเดลเนี่ยนะครับผมผมไม่กล้าดึงมันออกมาผมกลัวไอ้ตัวเนี้ยผมกลัวเลื่อยมันหักนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขากาวไว้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่านะครับผมผมไม่เสี่ยงเนาะเดี๋ยวมันหักขึ้นมานะครับผมแต่ขอให้รู้ว่ามันก็ยังอยู่ครบนะนะครับมันอยู่ครบนะนะครับผมนะฮะก็อันนี้เป็นงาน styling นะครับเดี๋ยวผมให้ดูกับขนาดนะครับผมเทียบกับเนี่ยครับงานจับฉลากของ Ace นะครับผมคือแบบเล็กไปเลยอ่ะนี่ยืนไว้อะไรพี่ชายซะนี่นะครับนะครับคือแบบเล็กเลยนะครับ ส่วนสูงนะครับ ส่วนสูงของงาน styling เนี่ยนะครับผมก็จะประมาณนะครับ สิบสาม สิบสี่ เซนติเมตรนะครับผมฐานส่วนใหญ่ก็จะเป็นบางทีก็จะเป็นฐานกลมบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมบางทีก็เห็นฐานเหลี่ยมอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะทยอยทยอยรีวิวเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ Luffy ให้ดู Luffy อีกทีหนึ่งนะครับผมให้ดูใกล้ๆนะครับ หมุนตัวหน่อยหมุนก่อน โอเคนะครับผมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ